เพื่อความเกื้อกูลแก่จิตใจของตนเอง ไม่มีอย่างอื่น ในพระพุทธศาสนานี้ธรรมต่างหากเล่าเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจของเรา เป็นอาหารใจ ที่ยังความอิ่มเอิบให้เกิดขึ้นแก่จิตใจ ที่คอยสลัดละเกี่ยงสิ่งที่เป็นของรุ่มร้อนกระวนกระวาย สิ่งที่เป็นธุลีแห่งกิเลส สิ่งที่เป็นมลทินแห่งตัณหาให้ออกจากใจของตนเองได้ ธรรมทั้งหลายต่างหากเล่า ยังความสุขอันเกษมให้เกิดขึ้นในใจของเรา ที่เป็นความสุขอย่างไม่มีความรุ่มร้อนกระวนกระวาย ที่เป็นความสุขอย่างไม่มีกิเลสตัณหาอุปาทานเจือปน อันเป็นความสุขที่ไม่มีความโกรธ ไม่มีความโลภ ไม่มีความหลง เจือปนอยู่ภายในจิตใจของตนอย่างนี้ ชาติภพทั้งหลายเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนไปตลอดกาลตลอดเวลา การเวียนว่ายตายเกิดของเราไม่ใช่จะยุติแต่เพียงชาตินี้ แน่นอนที่สุดว่าเราท่านทั้งหลายที่มานั่งฟังธรรมอยู่ที่นี่ บางคนบางท่านอาจจะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จธรรมในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บางคนบางท่านอาจจะไม่มีโอกาสที่จะเกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุธรรมดับภพชาติได้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย อาจจะต้องมีการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดไปอีกหลายภพหลายชาติ นี่ก็ถือว่าเกิดขึ้นอยู่กับผลที่เราได้เคยสั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกาล ที่พึ่งอันสำคัญ เป็นที่พึ่งอันเลิศ คุณพระรัตนตรัยปรากฏชัดที่ใจ ในฐานะที่เราเป็นพุทธมามกะ เป็นศาสนิกชนของพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้า ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม ที่เราท่านทั้งหลายได้ทำกันอยู่นั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลิศแล้ว มีผลเกิดขึ้นที่ใจของผู้ทำ และยังมีอานิสงส์เกิดขึ้นกับผู้ที่ล่วงลับไป ดวงวิญญาณน้อยใหญ่ สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายด้วย การที่เราท่านทุกคนได้มาฟังธรรมในวันนี้ ก็ขอให้ได้จดจำเอาธรรมข้อนี้ เป็นธรรมะ เป็นสิ่งที่เป็นข้อคิดอยู่ในชีวิตประจำวันของตนเอง และดำเนินชีวิตของตนไป โดยความไม่ประมาท โดยความไม่ทะเยอทะยาน โดยความไม่ลุ่มหลง โดยความไม่กำหนัดยินดี โดยความที่จิตใจของตนนั้น มีความชุ่มเย็นอันเกิดจากความศรัทธาเป็นพื้นฐาน อันเกิดจากสมาธิ สติสมาธิและปัญญา อันเกิดจากดวงปัญญาของตนเอง ที่ได้มองเห็นสัจจะคือความจริงที่ปรากฏเกิดขึ้นในชีวิตของตน เราจะได้เป็นอิสระเสรี เราจะไม่มีเครื่องร้อยรัดฟัดเหวี่ยงเหมือนแต่เก่าก่อน พระนิพพานเกิดขึ้นที่ใจของเรา ในฐานะในสภาวะที่ดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ในสภาวะที่ดับกิเลสได้อย่างสิ้นเชิง ในสภาวะที่ไม่มีเครื่องรบกวนจิตใจของตนเอง เป็นความสุขอันเกษมสูงสุดที่สุดภายในดวงจิตดวงใจของเรา ศาสนิกชนทั้งหลาย อาตมาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนท่าน เกิดมาอยู่ในเรือนกาย จิตวิญญาณท่องเที่ยว เวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติ ไม่ต่างจากท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ ท่านทั้งหลายมีหลายอายุไข หลายวรรณะ ทั้งหญิงและชาย คนหนุ่มคนแก่คนเฒ่าคนชรา อาตมาก็อยู่ในอายุ อยู่ในวรรณะ อยู่ในเพศชาย แต่ได้มาถือการบวชเป็นสมณะ บำเพ็ญภาวนาตามแนวทางธรรมของพระพุทธเจ้า ความประมาทเลินเล่อในใจนั้น ย่อมมีน้อยหรือขาดสะบั้นออกไปแล้ว แต่แนวทางเส้นทางธรรมที่เราศึกษาค้นคว้า นั่นต่างหากเล่าคือเส้นทางที่เรากำลังก้าวเดินตามหลังพระพุทธเจ้า เพื่อให้ไปถึงซึ่งความดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพื่อให้ไปถึงซึ่งความดับอาสวะกิเลสให้ได้อย่างแท้จริง เพื่อให้ไปถึงซึ่งความสุขอันเกษมที่ไม่มีกิเลสตัณหาอุปาทานเจือปนแม้แต่น้อยนิด ศาสนิกชนทั้งหลาย ชีวิตเราที่มีอยู่ ถึงจะเป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน